บอกบอกเพิ่นเบิ่งว่าสิสร้างบ่คันสร้างเพิ่นสิให้ให้
ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เออว่าจังไหน
ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ
บ่ทันได้มีหยังสร้าง บ่ทันได้มีหยังสร้าง
มันถึงน้อยลูกพ่อจะได้สร้าง ลูกหลานขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ ได้สร้างให้แล้วเลยรางวัลที่หนึ่ง
กระดาษใหญ่ๆมีบ่
นั่นเด้นั่นเด้นั่นหลังใหญ่ปิงอะนะ
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเขาเขียนเลขไว้แล้วบ่ต้องเอามา
ไอ้นั่นมีบ่
บ่มีบ่มีมีแต่ซ้ำนั่นล่ะ มีซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวบ่เขียน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเลยรางวัลที่หนึ่ง ให้ลูกให้หลานรางวัลที่หนึ่งเลย ยังก็ดังนึงก็จะได้ยิน
เออว่าบ่ดังจะได้ยินสิเนาะ
ตามบุญ สร้างทำไหนก็ได้สร้างไหน
เพื่อไปหากลับเอง
เงียบเงียบก่อน เงียบเงียบเงียบ
ว่าแต่ใดกันนะ
มันสูงบ่ธรรมดา
ได้ก็พอแต่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อ
เพิ่นบอกว่าบ่ให้แถวห้วย ยังบ่ฮู้เรื่องอิหยังอยู่สันมือ
จังซี่แหล้ว
บอกคือมามับ
เป็นมนุษย์มนามาศาสตร์เนี่ยขอให้ได้ทำบุญน้ำเพิ่น น้อยเด็กหลายตามศรัทธาตาม บุญวาสนาบารมีเนี่ยบุญบ่เท่ากัน ได้จังใดก็เอาจังนั้น เพิ่นบุญหลายเพิ่นได้หลายก็สร้างเพิ่นเพิ่นได้มาสร้างมาแปลงช่วยกัน ต้มจะตัวลูกหลานเด้อปู่ยาเอ้ยปู่ยาจ๋า ล้ำก็ว่าสิมาล้ำให้พ่อล้ำให้เราละลายเด้อปู่ว่าปู่ว่า ปู่โชคลาภลูกหลาน แต่งตัวสวย เอออย่าขาดอย่าหวงอย่าอย่าอย่า
มันไปสัมผัสตรงนั้นเลย มันบ่เข้า
กำลังเขียนตัวเลขนะครับ
สร้างให้เพิ่นมันแล้วเนี่ยฝนให้ก็ตกหน้าฝนมาหรอก
เขาลือว่าวัดนางเฝ้าหลาย บ้าน
ไม่แต่เพิ่นไปชูป้ายขึ้นมา
ยกขึ้นยกขึ้น ยกป้ายขึ้นมาทางนี้เออ ห้าสามเก้าสามเก้า สามสามเก้า ศูนย์ห้าเก้าห้าสาม สามเก้า สามสามเก้าสามเก้า
หมุนไว้หลายครับกล้องจับประทัน
เออ
ค่อยๆซ่าๆครับ ขอนิดนึงครับ
จับไว้นึงนึงก็ต้องเรียน
จะเพิ่มหมุนในตั้งเนี่ยเนาะ ตั้งตรงตรงคนนะจะเพิ่มหมุนเนาะ เออหันมาตั้งไว้ซื่อๆตั้งไว้ตรง นี่เด้อพี่น้องตัวเลขศูนย์ห้าเก้า ห้าสามสามเก้านะครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้องเห็นบ่ นี่เด้อ
ก็เห็นว่า เออปานนี้เนี่ย
เอฟ ซี ที่ชมอยู่เห็นไหมครับศูนย์ห้าเก้ากับห้าสามสามเก้า เดี๋ยวจะส่งให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ที่ชมอยู่นะแล้วไม่สามารถที่จะมองเห็นเนาะไกล เดี๋ยวจะโชยดูอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ศูนย์ห้าเก้าตัด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวจะ ให้ชมนิดนึงนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งใกล้ๆก็ได้นะ
โยงไกลๆนี่เอา
ยกขากล้องไปเลย มันหลายเนาะไทยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวนะครับเบิ้งน้ำแม่ครับใกล้ๆ
เพิ่นก็เลยอยากขึ้นมาสร้างซอย
อ่า
มีทางเดียวก็คือบอก
จะบะเชงละ
โอเค
อ่ะ
เต็มไปหมดเลย
อธิบาย
อ่ะครบเลขหน่อยนึงครับผม ส่งไม่ทันแล้ว
ศูนย์ห้าเก้าไม่ไรพันบาทตัดเหรียญเด้อ
ไปแล้ว
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าเก้าเนาะเก้าศูนย์เนาะ
หาศูนย์กับเก้าศูนย์นำเนาะตัดลงมาหาศูนย์กับเก้าศูนย์นำกันกันไว้ครับผม
อ่ะนะครับแคป
ที่แคปไม่จอนะ
ศูนย์ห้าเก้า
อย่าลืมหาศูนย์
ห้าสามเก้าสามเด้อ
เก้าสามด้วยห้าสามเก้าสาม เอฟ ซี เห็นไหมครับ
เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับสำหรับแนวทาง ของปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ของ
ไอ้แม่ส่งมาทางนี้นิดนึงจ้ะ อ่าโอเคแคปแคปแคปนะครับ เอฟ ซี แคปช้าแล้ว
แคปไว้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 เอาแคปด่วนๆแคปด่วน
ไม่ไม่ไรของ ของปู เป็นคนจีน
ๆโอ้เราเป็นคนจีน
เดี๋ยว เราติดตามอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี นะครับ ชัด
อ่าที่เพิ่นมากที่สุดน่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
มันบอกให้ให้เน้นตัวนี้แหละค่ะหาเก้า
ครับ
เน้นตัวห้าเก้านะครับ
มักหาเก้า หาเก้าเด้อท่านผู้ชมมักหาสามเหรียญหาสาม
ห้าสามก็ได้ห้าเก้าก็ได้ครับห้า
เหรียญในศูนย์ ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าหรือสามโต้ก็ลอง ชอบตัวไหนก็จัดเลย เอฟ ซี เด้อจ้ะ แคบๆนะครับ
ปู่ฤาษีอินดำเพิ่นจะเฮ็ดขันน้ำมนต์
อ๋อครับท่านผู้ชมก็รอนะครับเอ่อคุณอริยวัฒน์นะครับบอกว่า
รอปู
ปู่ฤาษีเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์
รอปูฤาษี
ตามปู่ฤาษีเนาะนะครับก็
อินดำนะครับ
เดี๋ยวรอนะครับคำว่ารอนะ
รอปูฤาษีครั้งหนึ่งนะครับ
เลขกระทันครับคุณ
ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาต
พิมพ์คำว่ารอ
อริยวัฒน์กำลังพูดถึงกำลังเว่าหอดพอดีเนาะ
ลงคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับฝาก
เอฟ ซี นะครับฝากกดติดตามรอนะครับรอปูฤาษีอินดำนะครับ
จะทาเป็น น้ำมนต์เนาะ ต่อเลยนะครับท่านผู้ชม
นะครับตัวอยู่นะครับวันนี้ขอยุตินะครับ
ใช่ครับ
การไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้
ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนเอฟ ซีได้ขึ้นใหม่นะครับสาธุ
เอฟ ซีสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีนะครับ
เฮงๆรวยๆปังๆเด้อสาธุสาธุลำลากันไปนะครับกับการถ่ายทอดสดได้ตัวเลขแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ ถ้าใครดูไม่ชัดเจนติดตามคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวปูฤาษีท่านจะ ทำต่อ
ครับ
เดี๋ยวเอสก็จะไลฟ์สดยาวๆเลยก็ได้ เอฟ ซี นะครับลงไม่ทันนะครับ
อ๋อนี่บอกภูขาว โอ้นี่บอกสวัสดีครับภูขาว
นะครับ ปูมา
วันวันนี้ครับมาจากเมืองลาว มาอันนี้ที่ใดเฮ็ดเลขบ่ฮะเนี่ย
น้อง น้อง น้องเบสสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
อืมที่ใดที่ใดมาเฮ็ดเลขบ่นี่
เฮ็ด
บ่รู้อืม
นะครับมีเส้นเหมือนกันหมดครับ
นะครับนี่มามาครบชุดนะเออนะครับ
ต่อเลยเหรอไล่ต่อเลยเหรอ
ก็คงจะไม่ไม่ลง
ยาว ยาวๆเลยเอฟ
ชมก็จะ
ซี
ทำต่อเลยเนาะนะครับผม ก็จะไลฟ์สดต่อเลยนะครับ
ไม่ได้ลงนะเอฟ
ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงพอดี
ซี นะครับไม่ลงนะครับ
นะครับคุณอริยวัฒน์บอกว่าครับนะ
ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ
หวยไม่ไรหรอกว่าวันนี้ขอน้ำปูได้ศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ห้าสามแล้วก็สามเก้าค่ะ